สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงไก่ใส่หัวปีกินครับผมเอามาเริ่มตำเครื่องแกงนำกันเลยครับ พริกแห้ง อ่ะ ละเอียดแน่แล้วพริกสด สามสี่ เม็ดครับตามด้วยกระเทียม กระเทียมปอกเปียกประมาณ เจ็ดแปด กีบครับตำให้ละเอียดเลยครับ ตามด้วยหอมแดงครับ หอมแดง ตำเลยตำให้ละเอียด ครับนี่ก็ตำพริกหอมแดงกระเทียม ครับใส่กันนะครับละเอียดแน่นิดหน่อยก็ตามด้วยกะปิครับผม ปีนี่ก็ใส่ประมาณสองโต๊ะหนึ่งครับผมตำรวมกันลงไปเลยครับ เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย นี่ก็แหลกได้ที่แล้วครับผมอ่า ตักรอไว้เลย ครับเอามาฝานหัวปีกันเลยครับผมนี่หัวปี นี่ก็ฝานใส่กับ น้ำเกลือครับเพื่อว่าบ่ให้ปีมันดำครับผม ก็สิใส่หัวปีอยู่ประมาณสองหัวหน่อยๆครับ อ่าเอามาลงมือเฮ็ดนำกันเลยครับผม แกงไก่ใส่หัวปีอ่าใส่น้ำมันลงไปก่อนครับ ผัดใส่กับเครื่องแกงครับอ่า ใส่กับเครื่องแกงเลยครับอืม เพิ่มกลิ่นหอม ตามด้วยเนื้อไก่ครับผม ไก่นี่ก็เป็นไก่เนื้อประมาณ ครึ่งโตครับโตง่ายเลย ครับให้เข้ากับเครื่องแกง ร่วมจนว่ามันสุกไปละร่วมไปเรื่อย ครับนี่ก็รู้สึกว่าน้ำมันน้อยไปหน่อยครับก็เติมน้ำลงไปเลยครับผมอืม ตุ๋นไก่จะข้าวกันให้ไก่สุกเต็มที่ไก่สิได้นุ่มครับ นี่ก็ต้มได้สักพักนึงแล้วครับไก่รู้สึกว่าไก่สิเริ่มสุกแล้วตามด้วยมะเขือเทศด้วยครับ เอาว่าต้มให้จนมะเขือเทศเปื่อยไปละ ครับมาถึงพระเอกของเรื่องแล้วครับผมปลีกล้วยครับ ใส่ลงไปเลย เอาละ รอปลีกล้วยสุกบัด อืมนี่ก็จังหวะตุ๋นครับ ให้มันสุก นี่ก็สุกหมดแล้วครับอืมเอามาเริ่มปรุงกันเลยครับนี่ก็ซิมเบิ่งแน่แล้วล่ะอืม ขาดเติมน้ำปลาลงไปครับ ตามด้วยผงชูรสอืมเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกเพราะว่าก็ตำใส่ในเครื่องแกงหมดแล้วพวกกะปิพวกนี่ ปรุงจะชูรสกับน้ำปลา ครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี่เราก็มาใส่ อ่า ก็มี ใบชะพูครับ ผักอีเลิศครับผมอืม ตามด้วยต้นหอมซอย ครับ ใส่ผักอีเลิศใส่ต้นหอมเข้าไปแล้วเราสุดท้ายอีหลีก็เราใส่ใบแมงลักครับอืมไปสู่ครับมันให้ความหอม ของแกงครับผม เสร็จแล้วครับ แกงหัวปีใส่ไก่ครับ ทางอีสานเราเฮ็ดกินดูครับแกงตัวนี้ หัวปีนี้มีคุณประโยชน์มากมายครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับแกงไก่ใส่หัวปีแซ่บๆครับจากยายสมครัวบ้านๆลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อแซ่บอีหลีเด้อครับนี่ นี่แกงไก่ เฮ็ดกินแบบง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม